ก็สวัสดีด้วย ตอนนี้อยู่กับเซนโล ก็เลิกนับ part ไปแล้ว ก็ตอนเนี้ยคือเรา ไปจัดการไอจูนิจิมา ใช่ปะไอจูนิชิเหรอ เออใช่จูนิชิ ซึ่งพอเราจัดการมันเสร็จปุ๊บ ไอ้ลูกนั่นก็โดนไล่ออกจากบ้านเฉย ทำอะไรก็ทำไปเถอะ มา แต่ว่ามันก็มาอยู่ที่โรงพยาบาล ก็คือมันจะไปจัดการกับไอ้แก๊สนี่แหละ เราก็เลยต้องมาช่วยเนี่ย ปะเริ่ม mission กันดีกว่า ยาวเปล่าไม่รู้นะ
So the bastard's dead?
ไอเวนนั่นตายแล้วใช่ ปะเดี๋ยวนะ
Cut him up myself.
What happened <laughs> เออฆ่ามันเองแหละ เชี่ยเตียงเป็นไรวะเมื่อกี้
Hello? How can I help you?
สวัสดี มีอะไรให้ช่วยไหม
Excuse me, you can't go that way.
ขอโทษ นะ ไปทางนั้นไม่ได้เว้ย
Hello, security?
เออ security
How you doing?
เป็นไงบ้าง
She's dead. You really gotta ask.
เธอ ตายไปแล้ว ต้องถามอีกไหม
I'm sorry, guys, but I'm gonna have to ask you to return to the waiting room.
ขอโทษ นะแต่ คงต้องกลับไปที่ห้อง waiting room เรียบร้อย GG security
Funeral?
งานล่ะ
We're waiting for you.
กำลังรอมึงอยู่เนี่ย
Cut it.
ตัดเลย
How long till you're back?
อีก นานไหมกว่าจะกลับมาเนี่ย
Doc said I should be up and murdering in a couple of days.
หมอบอกว่ากูควรจะโดนฆ่า
Well,
เมื่อ 2-3 วันก่อน
you know, he didn't say murdering, but you get the idea.
รู้เปล่า กูไม่ได้หมายถึงว่าโดนฆ่าเนี่ยมันเป็นไอเดียที่ดีนะ อ้าว
Time to leave?
แล้วลาไปยัง
Fuck yeah.
เออ อะไรวะ
Stepping to the Saints was a big mistake.
อ่ะเอาดิ
You need me to change your bedpan?
Shut up.
อยากเปลี่ยน
We're gonna rock your world.
อยากเปลี่ยนเกงในเปล่า
Well, this isn't going well, is it?
I'm the baddest motherfucker in Stillwater.
โอ้โห มาดิรถเข็นมหาภัย อุ้ย ไอพวกนี้มาเล่น RPG เป็นเรื่องปกติหรือไงวะเนี่ย เฮ้ย นี่คนป่วยนะเว้ย เฮ้ย นี่คนป่วยนะ เว้ย RPG อย่างนี้ดิ
You know, you could have brought flowers instead of a gang of people trying to kill me.
รู้เปล่า ว่า ไอ้ดอกไม้นั่นน่ะ
It's the thought that counts.
มันพยายามจะฆ่ากูเนี่ย ล้อกูเล่นปะเนี่ย ทางออกอยู่ทางไหน ไม่รู้ที่รู้เก็บ RPG กัน ใช่ปะใช่ปะทางนี้ เออ
So since you've been out, I decided to put Pierce in charge.
That's not funny.
โอเค เดี๋ยวให้ <laughs> ถ้ามึงเป็นอะไรไปเดี๋ยวเอาเพียนมาเปลี่ยนละล้อกูเล่นปะเนี่ย อ่ะ เอาวะ อ่ะ โอ้โห
So what you think about doing this every week?
You really need to get out.
คิดว่าจะทำอะไรดีสุดสัปดาห์เนี่ย อ้าว เสียเลือดหนักละ
What a waste of time!
โอ้ยแก๊ส อ้าวออกไม่ได้
When did you learn to shoot straight?
It's something I picked up when I was in a coma.
เออ จบ โอ้ยเดินยากลำบากเหลือเกิน เดินยากลำบากเหลือเกิน ไอ้แกเริ่มเสียเลือด แต่โอ้ย พวกมึงก็ยังขวางทางกู
God, I love this town.
อ่ะ จบ <laughs> จบไอสัตว์ <laughs> แกเริ่มดูไม่ดี โอเคได้อยู่ โอเคไปถึงประตูหน้า อ่ะปืนก็ไม่ได้เปลี่ยน อ่ะว่า มาโอ้
Well, this isn't going well, is it? Kills a Ronin and lives to tell about it.
อ่ะจริงอ่ะแวะหน่อย โอ้ย
Kill the invalid!
ประตูหน้าโอเค เรียบร้อยเคลียร์ วิ่งเลยแล้วกันโอ้ ใครสั่งใครสอนให้มึงพก RPG วะเนี่ยเฮ้ยนี่โรงพยาบาลนะเนี่ย
You'll be with your woman soon. That was just sad.
โอ้
The drip doesn't do a whole lot for bullet.
เปิดเออ ไปขึ้นไป มาต่อเออวิ่งไป ใครขับให้วะเนี่ย
That's not making things any easier.
อู้ คงไม่ง่ายขนาด นั้นสินะ
There's a chopper on the roof. It's our best chance out of here.
เครื่องบินอยู่ข้างบน ไปทางนั้นดีกว่า โอเค เป็นความคิดที่ดี แต่โอ้ย stamina กูไม่เหลือละ ใช่แล้วมึงกำลังจะตายนะแก๊ส โอ้ยวิ่งไม่ออก โอ้ยเริ่มเสียเลือด เริ่มวิ่งไม่ออก ทางนี้แหละเออตรงไปเลย เสียงอะไรวะ อ่ะ
That chump couldn't take out Donnie, let alone me.
Button's not working.
จบ อ่ะโหลดกระสุนรอไว้ อ่ะเครื่องบินอยู่ทางนี้ โอ้ไอ้แก๊สเอ้ย แล้วทำไม ก็เป็นฮอวะเนี่ย
Oh, you fucked now. You know how to fly this thing?
อ่ะรู้เปล่าว่าบินยังไงเนี่ย อ่ะไปยังเซนไฮเอา โรงพยาบาลที่ดีที่สุดโห บินโชว์เป็นอย่างนี้เลยเหรอ ไป เอาขึ้นสู่วันนี้อะไรก็ดีนะ โอ้ยยิงปืนไม่ได้โอ้ ไปบินไป เชี่ย ปีนช้าเหลือเกิน โอ้ยเฮลิคอป ไอเอาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเข้าไปทางนี้เข้าไปทางนี้ โอ้ยเริ่มโดดบ้างละ ตอนขึ้นอ่ะไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนลงเนี่ย โอ้ย อ๋อแล้วไอตอนขึ้นอ่ะไม่เท่าไหร่ไอตอนลงนี่สิ <laughs> เออถึงละ อ่ะค่อยๆลง ไต่เพดานลง เออ ค่อยๆไต่เพดานลง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่อยๆไต่ลงเออ นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละค่อยๆลง โอ้ อ่ะเรียบร้อย เออจบ โรงพยาบาล
It's a pleasure to meet you, Mr. Akuji. Shall we get down to business?
ดีใจที่ ได้เจอคุณนะคุณอาคุจิ
やつのことなどどうでもいい。
ได้เวลาคุยกันธุรกิจกันเถอะ
You should care because I represent a multi-billion dollar corporation that employs your son.
คุณต้องสนใจนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงิน เพราะไอ้ลูกชายเวรของคุณ
Now can we sit down?
อ่ะได้เวลานั่ง หรือยัง
With the recent change in management, I figured it would be a good idea to touch base.
ได้เวลา เปลี่ยน ไอ้ผู้บริหารใหม่แล้ว
We at Ultor understand that when working with the Ronin, there's bound to be some collateral damage.
นะ เพราะว่าทางเอาตอนเข้าใจดีว่าการ
However, turning a hospital into a charnel house is something that even I can't spin.
ทำงานกับโรนินนั้น มัน มีเรื่องเกิดขึ้น อ้าว
You need to keep your men under control.
เก้าอี้ ไอการ
My English must not be as good as I thought it was.
ภาษา อังกฤษผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
It sounded like you were giving me an order.
แต่ดู เหมือนว่าคุณกำลังจะออกคำสั่งผมนะ
You're quite astute, Mr. Akuji.
พูดมาได้ดีนี่คุณอาคุจิ
I'm not a 20-something who is impressed by a power tie, Mr.
ผมไม่ได้ 20หรืออะไร สักอย่างนะ
Vogel. I suggest you stop trying to bully me.
ผมเข้าใจพลังงาน ของคุณดี เพราะงั้นช่วยหยุด
Mr. Akuji, your son and I negotiated a very reasonable contract.
บูลลี่ผมสักที คุณอาคุจิ ลูกชายคุณ ทำตัวเหี้ย
My son's an idiot, Mr.
ขึ้น
Vogel. If you wish for the Ronin's protection, you had best be prepared to offer us something much more substantial.
ลูกชาย ผมมันโง่นะ คุณโว โก้ ถ้าคุณอยากจะป กป้อง คุณต้องเข้าใจ
That's not going to happen.
ถึงฮะ แต่มัน ไม่ควรจะเกิดขึ้น
Then our business is concluded.
งั้น ธุรกิจของเรา
Mr. Akuji, I can't possibly stress how unwise this could...
สิ้นสุด ผมเอง
Be silent. You can show yourself out now.
เงียบซะ ได้เวลาออกไปแล้ว โทษ <laughs> ทำอะไรไม่ ได้ครับ
Well, I guess that's that. Best of luck, gentlemen.
ก็คงเป็นงั้นแหละ ขอให้โชคดีนะสุภาพบุรุษธุรกิจถูกทำลาย เลิกคุย เดี๋ยวไปต่อ mission 2
This is a hell of a place you got here.
เป็นอย่างนี้แหละ
I mean, it's a good thing I had my tetanus shot, but beyond that, it's,
แบบว่า อยากจะคุย
cozy.
Do I know you?
มันดูแบบ นี่กูเข้าใจยัง
Name's Dane Vogel.
ไอเดนโมโก้
He works for Ultor. I remember he swung by the church and offered Dex a job a while back.
ทำงานให้ เอาตอน
You shouldn't. Who's Dex?
มึงล้อกูเลยปะเนี่ย ใครเด็กวะ
Dex was a man who had higher aspirations than being a thug.
ไอเด็ก
You can't blame him for moving on up.
He was a fucking sellout.
เอา
You call him a sellout, I call him a millionaire.
กู
What do you want?
บอก ขายกูเรียกว่า
I want to help you.
If I need any Ultor Unlimited sunglasses, I'll steal them.
กูต้องการ ทำงานกับมึงนะ
So you're familiar with our products.
Fuck off, Vogel.
เอา
Do you want our help or not?
ช่างแม่ง
Maybe.
อยากจะช่วย
Yes.
No.
ไหมล่ะ
Well, this is a well-oiled machine.
โอ้โหไอ้เหี้ยตอบคนละอย่าง
What do you got?
มึงมีอะไรล่ะ
We've recently severed our ties with the Ronin.
ก็จะไปจัดการกับโรดิน
Oh, you're breaking my heart.
I know where the Akujis lay their heads.
ทำกูใจ สลายมากเลย
I doubt any of your lieutenants have that information.
รู้ไหม อาคุจิวางหัวเนี่ย คิดว่ามันจะต้องแบบ
I don't know. Shaundi's fucked a lot of guys.
แต่ว่าชอนดิแบบ
That's talking sense.
ไอ้แก๊ส พูดรู้เรื่องนะ
How do we know it's not a trap?
That part's easy.
โอ้โหเฮีย พูดกันเร็วชิบหาย
I'll wait for you here. If you don't make it back, one of your boys can take me out.
กูจะรออยู่ตรงนี้จนกว่าคนของกูจะเอาออกไป
Yo, why don't we just cut the waiting part?
I think the waiting part is very important.
Gat, you with me.
แก๊สมึงมากับกู
Pierce, you're babysitting Vogel.
You sure you don't want me to take out this asshole now?
ไอ้เพียสมึงดูแลเฮีย เนี่ยซะ
Save the bullet for Akuji.
เก็บกระสุนไว้ให้อาคุจิเฮ้อะ โอ้ยเอาเป็นว่าไอ้วอโก้เนี่ยมันจะมาร่วมมือกับเรา แล้วก็ให้เราไปจัดการกับไอ้อาคุจิซะเพราะว่า
The Akuji's got exactly what.
ไอ้ ตอนที่แล้วเนี่ย มันเพิ่งไปมีเรื่องกัน เพราะงั้นมันอยากจะให้เราไปจัดการกับไอ้พวก อาคุจิ
God, I'm looking forward to taking those assholes apart.
อุ้ย รอเราจะจัดการไอ้เวนนั่นอะ
Don't worry, Johnny. We're gonna send the Ronin a message.
ไม่ต้องห่วง
Good.
จัดการไอ้โรดินก่อน โทษทีเพื่อนโอเคตัดไปตรงนู้นเลยแล้วกันไกล ไม่ต้องมองก็ดู ไม่ต้องดูแมปก็รู้
Who you think you were messing with?
โอ้ยแหวลิ้น โอ้โหใกล้กว่าที่คิดอีกข้ามสะพานมาเจอเลยโอเค เดี๋ยวหาทางเข้าไปกันโอเคน่าจะทางนี้มั้งใช่ปะโอเคทางนี้แหละไปลงไปจัดการกัน โอ้ย พยายามเปลี่ยนคำพูด อ่ะเรียกพวกมา มึงมาด้วย
I was getting bored.
กำลังเบื่อเบื่อใช่ไหมมึง สวัสดีโรนิน
Oh, you dumb bastard.
เอ้ยจัดการก่อนเลยอ่ะศพแรก โอ้แล้วกูเอายิง RPG ทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อ่ะเปลี่ยนปืน AK ดีกว่า อ่ะเคลียร์ไป
Piss you up?
จบไหม มันอยู่ตรงไหนวะ ไปทางนี้อ๋ออยู่นู่น หยอดไปหยอดไป
Take care of the ground floors. You head up.
อ่ะกูจัดการตรงนี้ให้มึงขึ้นไป อ่ะ
You interested?
ได้
You have the guts. Saints move!
วางระเบิดชั้นนี้ โอเคได้อยู่ ไปเคลียร์ไป เออจบ อ่ะ
This is the last thing I
วาง
got the touch.
เออวางสิ โอเค
How did they find us?
ไอติดตั้ง timer ระเบิดพร้อมระเบิดตลอดเวลา โอ้ยเดินช้ามากเลยเหนื่อย ไปชั้นต่อไป ทางนี้ทางนี้เออนั่นแหละ ส้นตีน อ่ะวางระเบิดอ่ะเพิ่งเห็นว่ามันมีเวลาจำกัดชิบหายละ ชั้นนี้ไหมชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้
Akuji will kill. Kick ass!
อ่ะ โอเคค่อยๆวางไป เรามีเวลาจำกัด
What happened to the last bitch you shot me?
ชั้นนี้น่าจะเคลียร์ละ
To do to find a challenge?
ใช่ปะ
To buy some milk.
ไม่ดิต้องขึ้นไปอีกชั้นนึง ใช่ไหม ต้องวางชั้นนี้อ่ะไม่เออถูกละถูกละถูกละชั้นนี้ โอ้ย ตัวหนักเหลือเกินวิ่งช้า โอ้ยตรงไหนวะเนี่ย
Possibly beat Junior.
ไอ้ลูกชายแม่งกวนตีชิบหาย ยิง ยิง เอ๊ะ
You gonna let these chumps disrespect us?
มานี่ อ่ะจัดการเรียบร้อยวางระเบิด โอเคไปต่อ เอ๊ะต้องวางที่ชั้นนี้ต่อส้นตีน ตรงนู้นหนึ่งตรงนี้หนึ่ง อ่ะวาง โอเค ใกล้หมดละ
How did they
นี่ไง ตายยัง
Hey!
อ่ะ จัดการโหลดกระสุนยิง
Starting to get a bad feeling.
ยิงหัวโอเควางระเบิด เรียบร้อยโอเคไปชั้นต่อไป ส้นตีนโอ้
Now I'm messing with the wrong gang.
โอ้โหเพียบเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ยจับไม่ได้โอ้ย อ่ะตัดมาจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วนะ ก็เปิดไปเออไม่เจอละ กูต้องวางชั้นนี้อยู่ดีอ่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
You're in deep.
โอเค ค่อยๆเคลียร์ไป วางชั้นนี้นี่แหละ
Someone steps, kill him.
ใช่ปะวะ
You will be avenged.
ไม่ดิ
Do this all night.
นี่มัน ทางขึ้นเออ เอ๊ะต้องมาทางนี้ โอเค วางชั้นนี้ โห เพียบเลย ชั้นบนสุด หยอดหยอดเอาไม่โดน ช่างมัน โอ้ หมานี่ เชี่ยใครสั่งใครสอนให้ยิง RPG ในนี้วะเนี่ย โอ้ย ใครสั่งใครสอนให้ยิง RPG ตรงนี้วะเนี่ย ให้ตายเหอะ เคลียร์ ไอประธานแก๊งโรนิน
Kuji will kill us all if we fail.
เปิด อุ้ย <laughs> ตกใจ
Having a bad day?
เออ จบ
Run while you still can.
เรียบร้อย โอเค ทางนี้
What the?
มานี่
Remind me never to piss you off.
ยิง โอเค เรียบร้อย ตายเรียบ โอเค อะไรวะ ไอปีนไปที่ โอ้โห
This'll make another
โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ย กูโดดจริงด้วย ให้ตายเหอะ ไม่ได้อ่าน <laughs> เอาวะ โดด เท่ๆ มาถึงแล้วเพื่อน เอาปะ
Yo, they've been gone a long time.
โอ้
Maybe I should...
แบบว่ามันนานแบบว่าอาจจะ
You really shouldn't.
ไม่ควรอะไม่เป็นไรเพียร
It's all right, Pierce.
He led us right to him.
Get out of here, Vogel.
จัดการเลยวะ ไปได้แล้วโวโก้
You've been a gracious host.
แหม เป็นเจ้าบ้านที่ดี จริงๆ
How come you went to the Ronin and not us?
มึงต้องไปหาโรดินไม่ใช่กู
You were in a coma and we couldn't find Julius. Timing
ตอนที่มึงโคม่า
is everything.
เราหาจูเลียไม่เจอ มันขึ้นอยู่กับเวลาละใช่ปะ วะ
I had no idea how far my shame could extend.
ข้า ไม่รู้จริงๆว่าข้าทำอะไรลงไป
Don't worry, Father.
ไม่ต้องห่วงพ่อ
I'll fix this.
กูจัดการ ผมจัดการให้
No, you won't, Shogo.
ไม่
You'll continue to disappoint me.
มึงทำไม่ได้โชโกะ มึงทำให้เจ้าเฮ้ยเจ้าทำให้ข้าผิดหวังอีก โห เชียละ mission ที่เท่าไหร่แล้ววะ ช่วยแก๊สโวโก้โอเค เดี๋ยวไปต่อ mission ที่3แล้วกัน อีก mission
Eternal rest grant to her, O Lord.
เออ
May perpetual light shine on her.
พัก
May her soul and the souls of all the faithful departed rest in peace.
งานศพ สู่สุคติ มาละ
You two have humiliated my family for the last time!
มึง สองตัว ทำให้ครอบครัวกูแตก
Look at me when I'm talking to you!
ไปซะไอเด็กดอก
Fuck off, Akuji.
กูกำลังคุยอยู่
I'm not killing anyone at Ishi's funeral.
ไปซะอาคุจิ กูจะไม่ฆ่าใครในงานศพ
Tonight, tomorrow, you name a time and I will gladly fuck you up.
วันนี้ พรุ่งนี้
But not now.
จะฆ่า มึงตอนไหนก็ได้เพราะงั้นไปซะ
How noble.
ช่างแม่ง
Nobility is sorely overrated.
แต่กูต้องจัดการว่ะ ไอโซโกะไอ้เหี้ย งานศพไอ้สัตว์ โอ้โห จะตาย เอาหนี ระเบิด เดี๋ยวนะเข้าไปได้บ้านคนอื่นมึงจะทำอะไร ไอ้แกะ ตัวใหญ่ของแก๊งโรนิน โอ้โห เยอะสัตว์ โอเคเรียบร้อย อยู่ไหนอีกอยู่นู่นอยู่นู่นโอเคเรียบร้อย เออจบ แม่งดีอีก ไอ้เหี้ยนี่งานศพจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย งานศพก็ยังมากวนไอ้ชิบหายโอ้โหจะตาย โอเค แตก โอ้ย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  โอ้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 รถชนชิบหายอ้าวตาย เชี่ยกูตายเพราะรถชน อ่ะเรียบร้อย คลิกขวาทูวิน เดี๋ยว homie อ้าวไอ้เกรด เออจบ เชี่ย เยอะเยอะดี โอ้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 รถ ระเบิดไป โอเคเคลียร์ ค่อยๆวิ่งกันต่อไป แม่งเยอะสัตว์ งานศพนี่แม่ง โอเคเคลียร์ เหลืออะไรบ้างบ้านหลังบ้านนี้ อ่ะจบ จัดการโซโกะในบ้าน โอเคอ้าวโหไฟไหม้โอ๊ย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  อ่ะไปจัดการโซโกะในบ้าน มาถึงละ สัตว์ โหไอ้เหี้ยมันขับมอไซค์หนี มานี่สัตว์ มึงมานี่เลยโซโกะไอ้สัตว์งานศพเขาดื้อคนอื่นไอ้เหี้ย ขอ โอเคเรียบร้อยไอโซโกะตาย ไม่ได้บอกโชโกะไอ้เหี้ยเรียกโซโกะตลอดอะไรวะเนี่ย
Where are you taking me? Let me go!
มึงจะเอากูไปไหนปล่อยกูไป นี่ เรียบร้อยหงาย
Get up.
ลุกขึ้นมา เตะหักขา
Get up.
ลุกขึ้นมา เชี่ยแขนสัตว์ ลุกขึ้นได้อีกเหรอวะ ต่อย เนี่ยหมัดแรงสุดไอ้สัตว์
Get up.
ลุกขึ้นมา
Please,
ได้โปรดอยู่
stop.
Not so fun when you're fighting someone who isn't tied to a chair,
เถอะ ไม่สนุก มันไม่สนุกเว้ยถ้า เกิดว่ามึง
is it?
I didn't kill her!
สู้คน กูไม่ ได้ฆ่ามันแต่มึงสั่งมา
You ordered it.
เชี่ย
I'm sorry.
กูขอโทษ
Well, that brings it back, doesn't it? You couldn't even let her have a burial, you fucking piece of shit.
มึงไม่คว รจะได้รับ งานพวกนี้ด้วยซ้ำ อ้าว ไม่
Please.
ได้โปรดไม่ เอาเหี้ยศพใครวะเนี่ย อย่าฆ่ากู อย่าทำเลยอย่าทำอย่างนี้ ฆ่ากูเหอะอย่าทำ เชี่ย จับฝังแม่งเลยเฮีย โอเค ใช้ได้ ตัด part เลยแล้วกัน